ยนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบ
สวัสดีค่ะเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าใคร ถ้ายังจำกันไม่ได้คุณครูขอแนะนำตัวอีกครั้งค่ะ คุณครูชื่อว่าครูเอค่ะ วันนี้ครูเอจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนมาโรงเรียนนะคะ สิ่งแรกที่เด็กๆจะนำมาโรงเรียนได้แก่กระเป๋านักเรียนค่ะ ในกระเป๋านักเรียนของเด็กๆนั้นจะใส่สิ่งของต่างๆที่เด็กๆจะนำมาโรงเรียนค่ะ
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
สิ่งต่อมาก็คือที่นอนของเด็กๆนั่นเอง เราเลยจะเรียกว่าถุงนอนนะคะเด็กๆจากนั้นเราก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการเรียนและทำแบบฝึกต่างๆ ได้แก่ ดินสอ สี เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะเมื่อเรามาโรงเรียนแล้วเราจะต้องทำกิจกรรมต่างๆ ทานอาหารกลางวันและก็พักผ่อน หลังทานอาหารกลางวันเด็กๆต้องต้องทำความสะอาดปากและฟันของเด็กๆค่ะ คุณครูก็มีอุปกรณ์สำหรับการทำความสะอาดปากและฟันของเด็กๆด้วย ได้แก่ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน และก็แก้วน้ำค่ะ สิ่งต่างๆที่ครูพูดมาแล้ว คุณครูจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆค่ะ เด็กๆจะรู้สัญลักษณ์ของตัวเอง อาจจะเป็นอยู่ในรูปของผลไม้ต่างๆนะคะ เด็กๆรู้แล้วว่าเราจะต้องเตรียมอะไรมาโรงเรียนนะคะต่อมาคุณครูจะพูดถึงเรื่องการทำกิจวัตรประจำวันก่อนมาโรงเรียนค่ะ สิ่งแรกเด็กๆคะการมาโรงเรียนเราต้องตื่นแต่เช้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ปลุกเด็กๆต้องลุกขึ้นมาเลยนะ เมื่อเราตื่นนอนแล้ว เราก็จะต้องทำความสะอาดร่างกายของเรา เสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะเด็กๆ เมื่อเราทำความสะอาดร่างกายและแปรงฟันเสร็จแล้ว เด็กๆขาเด็กๆเช็ดตัวให้เรียบร้อย แต่งตัวมาโรงเรียน ชุดนักเรียนเด็กๆใส่ได้หรือยังคะ ถ้ายังใส่ไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เราจะช่วยนะคะ เด็กๆขาการใส่ชุดนักเรียน เด็กๆก็ต้องรู้ด้วยนะคะว่าเด็กๆเป็นเด็กผู้หญิง หรือเด็กผู้ชาย ถ้าเด็กผู้หญิงเราจะใส่กระโปรง ส่วนเด็กผู้ชายเราจะใส่กางเกง และและอย่าลืมใส่เอี๊ยมด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เด็กๆขาก่อนมาโรงเรียนเด็กๆควรจะรับประทานอาหารเช้ามานะคะ หรือรองท้องด้วยนม อาหารเช้ามีประโยชน์สำหรับเด็กๆนะคะ จะทำให้เด็กๆมีแรง และมีความว่องไว มีสมองที่ฉลาดเฉลียวนะคะ ไว้สำหรับทำมาเรียนรู้และทำกิจกรรม เมื่อเด็กๆทานอาหารเสร็จแล้ว ก็หยิบกระเป๋าของเด็กๆเดินทางมาโรงเรียนนะคะ จบกิจวัตรประจำวันก่อนจะมาโรงเรียนแล้ว วันนี้ครูเอก็ขอลาไปก่อน หวังว่าการเตรียมความพร้อมก่อนมาโรงเรียนของเด็กๆ จะทำได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ